ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมดูจากเพื่อนบ้านเราเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีเลยฮะของเรานี่ก็ลงต่อเนื่องมาเอ่อดูแล้ววันนี้สภาพของเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่าวันนี้ของบ้านเราเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะครับตามทิศทางของตลาดหุ้นรอบบ้านนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
หลักๆเนี่ยคือในเรื่องของฟันโฟต่างชาติเนี่ยไหลออก
อือหือ
นะครับจากความไม่มั่นใจนะหรือความไม่แน่นอนในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐนะฮะ เกริ่นอย่างนี้นะครับว่าเดิมทีเนี่ยเขามองว่าการประชุมเดือนมีนาคมเนี่ยมีโอกาสที่เฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยลง
ครับ
นะครับปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆอย่างที่ออกมานะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
ซี พี ไอ พี พี ไอ ที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมันชะลอครับแต่ว่ามันชะลอแบบน้อยมากๆนะครับแล้วมันก็ยังห่างกันประมาณสัก
อือหือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตัวเงินเฟ้อของเป้าหมายของเฟดคือเฟดเนี่ยต้องการเงินเฟ้อประมาณสองแต่ตอนนี้ ตัวเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ประมาณสาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันไม่ขยับลงนะครับมันก็เลยทำให้ มุมมองของนักลงทุนเนี่ยมีการเปลี่ยนไปว่าถ้าแบบนี้เฟดคงยังไม่ลดดอกเบี้ยหรอก
อืมครับ
นะครับก็ทำให้ในส่วนของฟันโฟเนี่ยมีการ ไหลออกนะครับแล้วก็ สอดคล้องไปกับทางด้านตัว ยู เอส Bond Yield นะมีการดีดตัวขึ้นมาเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็นความกังวลกับทิศทางของตลาดหุ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรามองวันนี้มีโอกาสที่จะ
อืม อืมครับ
อ่อนตัวลงมากกว่านะครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ครับครับมีหุ้นแนะนำสำหรับการเข้าลงทุนหรือเป็นจังหวะในการที่จะลงทุนในวันนี้นะบ้างหรือเปล่าครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะ selective ก็แล้วกันนะครับตัวแรกเราเลือกเป็นตัว
อืม
PLANB
อืม
ครับ
นะครับอะไรนี้คาดหวังเรื่องของทางด้านงบ อ่า คิว สี่ นะน่าจะออกมาดีนะตามอ่าตัว utilize rate นะก็คือการใช้อ่ะนะฮะใช้บริการโฆษณาพวกนี้นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็มองว่า คิว สี่ น่าจะขยับตัวขึ้นได้นะครับก็ราคาพื้นฐานเนี่ยประมาณสัก สิบบาทยี่สิบ นะครับก็แนะนำซื้อนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของตัว
อืมครับ ครับ
SABINA นะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อืม
ต้องเรียนนี้นะว่าทางกรุงศรีเราเนี่ยมองกำไร คิว สี่ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
อืมครับ
นะครับเติบโตคิว ออน คิว แล้วก็ year on year นะครับแล้วก็ไตรมาสหนึ่งที่ถึงเนี่ยนะที่ที่ที่เทรดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
เรามองว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่าได้ในเรื่องของตัว
อืม
เอส ซี อี e-receipt นะฮะที่เข้ามากระตุ้น
อืม ครับ
พวกยอดขาย
อืม
นะครับอ่าเพราะนั้นเราก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่สามสิบสามบาทนะฮะแล้วก็ตัวนี้ปันผลดีนะฮะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
อืม
ครับ
นะครับครับอันนี้มีสองหุ้นจ้าคุณชัยยศครับ
ใช่ครับ
ครับขอแถมอีกสักหุ้นนะฮะวันนี้หลายๆคนมีความชัดเจนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเรื่องของ TU บ้างฮะดูจากวันนี้เนี่ยล่าสุดกระพริบก็อาจจะติดลบดูบ้างเนี่ยมันเป็นโอกาสเป็นจังหวะไหมฮะการตัดตัวของ
ครับ
Red Lobster ออกไป
แน่นอนนะมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ต้องบอกว่าตัว Red Lobster เนี่ยมัน ขาดทุนอยู่ประมาณสักพันกว่าล้านทุกๆปีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอตัดตรงนี้ออกไปโอเคถึงแม้มูลค่าที่ตัดเนี่ยโอ้โหมันจะเยอะนะหมื่นแปดนะแต่ว่ามันเหมือนว่า
อืมครับ ครับ
วันไทม์อ่ะเออตัดแล้วปุ๊บก็จบไป
อืม
ครับ
อืมครับ
นะครับปีหน้าเนี่ยนะฮะไอ้ตัวกำไรของไอ้ตัวขาดทุนจาก Red Lobster ประมาณ สองพันสองร้อย สอง อ่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ย
อืม
นะมันจะหมดไปแล้วมันจะไป
อืม
boost ให้ตัวกำไรของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นด้วย
อืม อืม
นะครับเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้า ลงมาตรงบริเวณแนวรับประมาณสักสิบสี่บาท
อืม
นะเป็นโลเดิมของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะในการเลือก
ครับ
อ่าลงทุนได้นะครับ
ครับอืม
อืมนะครับอีกสักครู่หนึ่งฮะวันนี้ประชุมเจ้าหนี้ด้วยเจ้าหนี้หุ้นกู้นะ ไอ ที ดี เอ่อมันก็มีสองสมมติฐานคือหนึ่งโอเคละถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ไม่โอเคอะราคาก็คงจะร่วงแต่หากว่าเจ้าหนี้โอเคขึ้นมาเนี่ยในเชิงของการเก็งกำไรพอได้ไหมฮะ
ครับ อืม
เอาระยะสั้นๆก่อนนะฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะว่าคือถึงแม้ว่าจะ จะจะอนุมัติอะไรยังไงก็แล้วแต่เรื่องของหนี้อ่าหุ้นกู้ที่มันผ่านไป
ครับ
นะครับผมยังมองว่าตัว ตัว operation เขาเนี่ยดูแล้วค่อนข้างอ่อนแอนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ถ้าเราไปย้อนหลังดูประมาณสักสาม สามปีย้อนหลังเนี่ยติดลบมาตลอดเลยนะฮะ
อือฮึ
อ่านะฮะแล้วก็มีปีหกหกเนี่ยที่พอจะกลับมาบวกได้บ้างนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามแบบนี้ผมว่า
ครับ ครับ อือฮึ
ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะในการลงทุนนะครับอาจจะ
อืม อ๋อครับ
ขยับไปดูตัว Stecon หรือว่าตัว ซี เค ที่มีกำไรต่อเนื่องแบบนั้นน่าจะดีกว่า
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าก็เล่นแบบ play safe ดีกว่าเล่นในกลุ่มเดียวกันแหละถ้าอดไม่ได้ก็
ใช่
STEC กับ ซี เค น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับ
ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้หุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ
ครับผมครับ
ก็น่าจะประกาศผลประกอบการกันออกมาครบละนะครับ
ครับผม
มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
กลุ่มธนาคารไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
อืมครับผม
นะครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ คิว สี่ เนี่ยมันจะมีพวกค่าใช้จ่ายเข้ามาอยู่แล้วอย่าง
อืม
ที่เห็นเห็นเลยก็โบนัสนี่แหละโบนัสพนักงานเนี่ยชัดเจน
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัว คิว สี่ เนี่ยมันจะ book พวกค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็น season ของเขานะว่า คิว สี่ มันเป็น Q ที่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็
อือฮึ
ก็เลือกลงทุนได้นะครับแต่ถามว่าแบบงบจะตื่นเต้นโอ้โหแบบเซอร์ไพรส์ไหมคิดว่าไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
อาจจะเป็นบางตัวที่แบบอ่ะเคยตั้งสำรองสูงสูงแล้วกลับมาสู่ระดับปกติแบบเนี้ยอาจจะ
ครับ
ทำให้ตัวตัวกำไรดีขึ้นอย่างเช่น K-Bank อะไรเงี้ยเป็นต้นนะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมของทั้ง
อือฮึ
sector เนี่ยไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรที่ที่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อืมอืมนะครับเอาละครับพี่ชัยยศวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ชัยยศครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ